ปรับตำแหน่งโยกย้ายเลื่อนขั้น เราจะสังเกตกันดีว่าในช่วงเดือนกันยายน จะมีเรื่องของโผหรือการโยกย้ายปรับเปลี่ยนในสายงานราชการ ในกรณีนี้ครับหากจะพิจารณาในลักษณะของการโคจรของดวงดาว ตามโครงโหรเนี่ยจะได้กล่าวไว้ว่ายศศักดิ์ทายอาทิตย์ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตร เพราะฉะนั้นครับแสดงในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของยศศักดิ์หรือแม้แต่โอกาสที่ได้รับเพื่อจะประกอบสิ่งนั้นๆเป็นเครื่องดำเนินต่อไป แต่ถึงแม้ดวงดาวบนท้องฟ้าจะโคจรและปรากฏลักษณะเช่นใด สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดเลย นั่นคือการประคับประคองตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรม การสร้างเหตุที่ดีจะนำไปสู่ผลที่ดีได้อย่างแน่นอนครับ และในช่วงกลางเดือนเมษายนก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งครับ ที่ดาวอาทิตย์นั้นจรเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งอุดมีกำลังสูงสุด ก็จะมีเรื่องของการโยกย้ายเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งครับ